นน้องๆก็น่าเห็นใจเนาะ ก็ได้ข่าวว่าออกแน่เมื่อวานนี้เห็นไปรอกัน ปรากฏบ่ายนั้นมันฟ้องเลยเมื่อวาน ท่านครับเอาละครับฟ้องก็ฟ้องไป เราก็ไม่ได้ไปขัดไปขวางอะไรเนาะ เราเป็นผู้อยู่ใต้การปกครอง แต่ถามว่าแล้วสิทธิการประกันตัวมีไหม เอ๊ สิทธิการประกันตัวของประชาชนมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน คนฆ่าคนตายก็ประกันตัวได้ครับ คนค้ายาเสพติดก็ประกันตัวได้และก็มีประกันตัวแล้ว แต่วันนี้เปล่าครับถ้ามึงมีคดีเกี่ยวกับการเมืองมึงไม่ได้ประกันตัวครับ กรรมการสิทธิ์อยู่ไหนครับ คุณอมราพงษาพิษอยู่ไหน ผมต้องบอกว่าพี่น้องครับ ถ้ากรรมการสิทธิ์ได้ทำหน้าที่เราต้องนับถือเขานะ แต่ถ้าคุณไม่ทำหน้าที่คุณไปกินเงินเดือนได้ไง สุนัยยังไม่มีรถนั่งหลวงนั่งเลยเว้ย กรรมการสิทธิ์ทำไมมีรถตั้งสิบกว่าล้านนั่งแหละรถเบนซ์ นั่นเป็นภาษีของประชาชน คุณต้องทำรักษาสิทธิของประชาชนสิถูกไหมครับ เขาอุทธรณ์ไปตั้งหลายทีแล้วแล้วสิทธิการประกันตัวเขาอยู่ที่ไหนระหว่างพิจารณาคดีพี่น้อง ผมก็เลยกราบเรียนว่าสิทธิการประกันตัวของอาจารย์สุธาชัยก็ยังไม่มี เอามาพอดีเลย <laughs> อาจารย์นั่งก่อน ฟังผมก่อนยังไม่ได้อภิปรายในสภามันปิดมานานแล้ว สิทธิการประกันตัวไม่มีดังนั้นกรรมการสิทธิ์เขาไปร้องแล้วเนี่ยคุณควรต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาไอ้นี่เปล่าเลยครับไอ้ที่ร้องของสมยศร้องไม่พิจารณาเลยแต่ไปพิจารณาเรื่องการฆ่าประชาชนบอกชอบเว้ย ถ้าเป็นอย่างนี้คุณอมราพงษาพิษมีคำนำหน้าชื่อว่าอาจารย์ใช่ไหม การกระทำไม่ถูกต้องต้องลดขั้นถูกป่ะครับท่าน เราต้องลดขั้นกรรมการสิทธิ์ ลดขั้นที่หนึ่งจากอาจารย์ให้เป็นนาง อย่าไปเรียกอาจารย์เรียกนางพอ แต่เนื่องจากคดีการพิจารณาเรื่องคนตายนี่เรื่องใหญ่มากนะประชาชนตายเก้าสิบเอ็ดศพบาดเจ็บ สองพัน กว่าคุณพิจารณา ว่าเป็นการกระทำโดยชอบต้องลดจากนางเป็น ขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้าย ทำไม่ถูกอีกลดจากอีเป็น เป็นไร ว่ากันไป ผมถึงบอกว่าท่านครับวันนี้เนี่ยระบบกฎหมายตรงนี้ไม่มีแล้ว และอันตรายที่สุดอยู่ที่ไหนครับ ฟังผมนะ นายจตุพรพรหมพันธ์ ผมยังไม่พูดถึงสมยศเพราะดังไม่เท่าจตุพร แต่จะขอบคุณมากถ้าไม่ปล่อยจตุพรสมยศจะได้ไปผนึกกำลังกันยิ่งใหญ่เลย กรุณานะกกตอย่ารับรองจตุพรให้อยู่ในคุกอย่างนั้นแหละ แล้วจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร สุนัยรู้ได้ยังไง สุนัยรู้ได้ยังไง สุนัยอ่านหนังสือปฏิวัติฝรั่งเศสวะ ท่านเชื่อไหมครับว่า ราชวงศ์บลูบอง อังกฤษใกล้ๆกันครับเมื่อศตวรรษที่สิบเจ็ดปีคศหนึ่งหกสี่เจ็ด เกิดเหตุปะทะกันใหญ่ ฝรั่งเศสดันไม่รับรู้เว้ย ในที่สุดลามไปถึงฝรั่งเศส เพราะไม่ยอมรับความเป็นจริงแห่งความเป็นธรรมของมนุษย์ เกิดจากฝรั่งเศสไปแล้วอีกร้อยกว่าปีครับเกิดระบาดไปทั่ว รัสเซียไม่ยอมรับรู้อีกครับ ไปอีก ท่านครับ คุณจตุพรเดิมเป็นเด็กอยู่ที่ อันไหนนะพัทลุงใช่ไหม ที่ไหน อ๋อคนสุราษฎร์อะ อ๋อคนบ้านดอนจตุพรพรหมพันธ์ แม่เรานึกถึงเพลงไงเว้ย บังเอิญไม่ใช่นักร้อง วันที่เขาเป็นเด็กคนบ้านดอนนั้นเขาก็เหมือนเราทุกคนครับถูกไหมครับ เขามาเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาลัย กำลังกำแพงก็เหมือนนักศึกษาทั่วไป แต่ดันห้าปีมานี้ดันเคลื่อนไหวกับประชาชนเว้ย กลายเป็นหัวหน้ามวลชนครับ จริงไหมครับ มีฐานะคล้ายๆกับสนธิลิ้มทองกุลครับ อ้าว ฟังก่อน แหมไม่เป็นไรนะมนุษย์เหมือนกัน เริ่มต้นต้องยอมรับหลักสิทธิมนุษยชนก่อนมนุษย์เท่ากัน ต่างคนต่างมาคล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหมอีกคนหนึ่งนำเหลืองอีกคนหนึ่งนำแดง แต่วันนี้จตุพรเลือกตั้งเว้ย ดังนั้นจตุพรจึงมีฐานะทางสังคมโดยพฤตินัยเป็นผู้นำมวลชนแต่ไม่มีใครลงทะเบียนให้นะ แต่ไปเลือกตั้งได้สิบห้าล้านเสียงเท่ากับคุณยิ่งลักษณ์ครับ ถูกไหม ดังนั้นฐานะของคุณจตุพรจึงเป็นผู้นำทางการเมืองทั้งพฤตินัยและนิตินัยครับ กกต.เรียนรัฐศาสตร์หรือเปล่า ถ้าไม่เรียนให้สให้สปายของคุณที่อยู่ที่นี่จดบันทึกไปว่าสุนัยพูดอย่างนี้ วันนี้ฐานะคุณจตุพรคุณจตุพรไม่ได้เป็นสสบัญชีรายชื่ออย่างสุนัยนะหางแถวนะ เขาอยู่หัวแถวนะ และเขาได้คะแนนจากท่านด้วยใช่ไหม และปฏิเสธไม่ได้ว่าคะแนนสิบห้าล้านเสียงที่คุณยิ่งลักษณ์ได้นั้นเป็นการผนึกกำลังของคุณจตุพรด้วยใช่ไหม เพราะท่านสงสารจตุพรใช่ไหม ท่านเห็นใจเขาว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมใช่ไหม คะแนนสิบห้าล้านเสียงมึงถึงซื้อไม่ขาดเนี่ย มันซื้อเท่าไหร่ก็ไม่แตกซื้อเท่าไหร่ก็ไม่แตกเพราะประชาชนมีความเห็นร่วมกันสิ่งนี้เขาเรียกว่ามติมหาชน เข้าใจยัง นี่คือมติมหาชนดังนั้นคุณจตุพรจึงไม่ใช่ฐานะเด็กบ้านดอนจตุพรพรหมพันธุ์อีกแล้วนะ เขาได้กลายเป็น ตัวแทนของประชาชนแล้ว อำมาตย์จะบอกว่าเฮ้ยกูไม่สนเว้ย ฟังให้ดีนะ ถ้าคุณไม่สนนี่คุณไม่เข้าใจหลักรัฐศาสตร์แล้ว เพราะเขาได้กลายเป็นตัวแทนแห่งมหาชน ไอ้ที่เข้าไปอยู่ในองค์กรที่เรียกว่า รัฐฝ่ายนิติบัญญัติ ถูกไหมครับฝ่ายนิติบัญญัติมาจากไหนครับประชาชนเลือกมา และ วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแน่นอน ถ้าคุณไม่ให้จตุพรเป็นสส จตุพรอาจจะไปเป็นรัฐมนตรีเว้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็ไปอยู่ในฐานะเป็น หนึ่งในอำนาจอธิปไตยเป็นคณะรัฐมนตรีถูกไหมครับ คณะรัฐมนตรีคืออำนาจบริหาร สภาอย่างผมเป็นอำนาจนิติบัญญัติเป็นอำนาจหนึ่งในสามอำนาจอธิปไตย ผมไม่เคยละลาบละล้วงศาลนะครับศาลไม่ให้จตุพรประกันตัวผมไม่ด้วยความเคารพผมไม่ละเมิดครับ เป็นสิทธิ์ของท่านเพราะท่านก็เป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยใช่ไหม แต่ผมถามอย่างนี้จะผิดไหมครับว่าทำไมศาลไม่ให้ จตุพรประกันตัวสามชั่วโมงเพื่อไปลงคะแนนครับ ตอบได้ไหม ศาลตอบไม่ได้แล้วครับวันนี้ ตอบไม่ได้แล้ว ทำไมไม่ให้เขาประกันตัวสามชั่วโมง ถ้าจะตอบบอกว่าเพราะจตุพรเป็น ผู้กระทำผิดในคดีที่ร้ายแรง แล้วทำไม สนธิลิ้ม และแกนนำยึดสนามบินทำไมท่านให้ประกันล่ะ ท่านครับ ใครไม่ได้เรียนกกต.ไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์ฟังผม องค์กรสิทธิ คุณอมราพงษาพิษ เป็นปริญญาเอกจริงแต่มาเป็นเอกที่หลังนะเริ่มต้นเขาว่าอักษรนะ ฟังผม ผมอาจจะไม่เก่งเท่าท่านแต่ผมปฏิบัติการทางการเมืองผมก็ด็อกเตอร์เหมือนกัน นี่กำลังเกิดภาวะการชนกันระหว่างอำนาจ ตุลาการกับอำนาจนิติบัญญัติและบริหารแล้ว รถไฟสองขบวนวิ่งชนกันที่สถานีจตุพรพรหมพันธ์ คุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจะคิดอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่คุณทำคุณทำให้เกิดอำนาจสองอำนาจในอำนาจอธิปไตยชนกันแล้วครับ ผมขอเตือนตรงนี้ด้วย ผมขอเตือนตรงนี้ด้วยว่า อำนาจศาลนั้นประชาชนไม่เกี่ยวนะครับ ท่านเลือกตั้งศาลหรือเปล่า ท่านเคยรับรองศาลสักคนไหม เรามีแต่รองรับ ไม่มีรับรอง เรามีแต่รองรับ เพราะอะไรเพราะนี่คือลักษณะพิเศษของการเมืองไทยที่อำนาจตุลาการไม่ได้มาจากประชาชนแต่เป็นของ เข้าใจยัง อันตรายที่สุดแล้ว กกต.เรียนรัฐศาสตร์หรือเปล่า เรียนหลักกฎหมายมหาชนไหม ศึกษาประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของโลกหรือเปล่าว่า อันตรายที่สุด ไม่ใช่อันตรายเพราะประชาชนจะไปเดินขบวนไม่ใช่นะ แต่นี่คือสัญลักษณ์ของอำนาจอธิปไตยชนกันเหมือนรถไฟชนกันที่สถานี จตุพรพรหมพันธ์ เห็นหรือยังครับ ผมถึงบอกว่า วันนี้ หลายระบบในโลกนี้ที่มันพัง เพราะว่าโครงสร้าง ของระบบขุนนาง มันโง่ ระบบโครงสร้างของระบบขุนนางเอาแต่ใจตัว เอาแต่อารมณ์ ไม่เอาหลักเกณฑ์ ดังนั้นวันนี้ที่ผมนำเสนอนี้ เป็นการนำเสนอให้เห็นว่า เราต้องเอาประเทศชาติออกจากวิกฤตไม่ใช่เพิ่มวิกฤต ถ้าเราจะเอาประเทศชาติออกจากวิกฤตทำยังไงครับ กฎหมายต้องเป็นกฎหมายครับ คุณอภิสิทธิ์ไม่ต้องมาพูดอีกต่อไป ว่าเราจะนิรโทษกรรมให้ทักษิณนายสุนัยเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ยกมือนิรโทษกรรมให้ทักษิณครับ เพราะอะไรเพราะทัก เพราะทักษิณเขาไม่ได้ผิด แล้วเอานะครับแต่ว่าศาลตัดสินไปจะว่าอย่างนู้นอย่างนี้แต่ที่สำคัญ ข้อหาเขาไม่ใช่ฆ่าคนตายครับ แต่คุณอภิสิทธิ์ เพียงแต่ทำตามกฎหมายเท่านั้นครับ วันนี้บ้านเรามันจึงเหมือนกับบ้านที่ห้าปีมาแล้วมันเละเทะไปหมด จะเข้าห้องนอนเปิดไฟฟ้าแป๊กเอาไอ้ห่าทำไมไฟฟ้าไม่เปิดวะ ปรากฏว่าไอ้สวิตช์ไฟฟ้ามันดันไปย้ายอยู่ที่ห้องน้ำเว้ย ถ้าอยากจะเปิดห้องนอนต้องเข้าห้องน้ำ พอจะเข้าห้องครัวต้องมาเปิดไฟในห้องนอนผิดระเบียบไปหมด วันนี้เพียงแต่เราทำตามกฎหมายเสีย อะไรถูกว่าตามถูกอะไรผิดว่าตามผิด คุณธาริศเพ็งดิต คุณไม่ต้องมาอ้อนวอน นายสุนัยเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ขับไล่ท่านครับ แต่นายสุนัยคนหนึ่งจะเรียกร้องให้ท่านและกลไกของรัฐนี้ทำตามกฎหมายเสีย คุณสอบ คุณสอบจตุพรณัฐวุฒิ ว่าเป็นผู้ก่อการร้ายทำไปเถอะหน้าที่ท่าน แต่คุณต้องเอาไอ้เทพมาด้วยสิ ทำไมต้องไปจงเกียรติจงชังสุเทพเปล่าเลยครับรักกันที่สุดแต่คุณสุเทพดันไปสารภาพผิดเองที่ราชประสงค์ว่าผมสั่งเองครับ ก็รับสารภาพเองแล้วคุณ ธาริศจะไม่ดำเนินคดียังไงเรา ดังนั้นถ้าคุณธาริศไม่ดำเนินคดีคุณธาริศจะต้องถูกย้ายก็เป็นกระบวนการปกติที่ไม่ทำหน้าที่ตามกฎหมายใช่ไหม ขอให้ทุกฝ่ายทำตามกฎหมายเสีย ขอให้ตำรวจ ขอให้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ แต่ทหารไม่ขอนะเพราะกำลังยุ่งกับเครื่องบินตกอยู่ นะ เก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน แค่ขับเครื่องบินไปอย่างเดียวก็พังแล้ว ไม่ต้องสู้กับใครเลย ดังนั้นเราจะไม่รบกวนคุณ ประยุทธ์จันทร์โอชา ขอให้ทุกคนทำตามกฎหมายยกเว้นทหารเพราะท่านเป็นรัฐอิสระเหนือรัฐบาลครับ เอาละครับ ผมกราบเรียนท่านตอนนี้ก็ในฐานะที่รับราชการมาได้ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด วันนี้เท่าไหร่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนาะ ยี่สิบสองรับราชการมาได้เก้าวันแล้วครับ เขารับรองตั้งแต่วันที่ สิบสี่ไอ้สิบสาม ก็รับราชการมาได้สิบวันนี่ก็หารไปกันแล้วกันแสนหนึ่งวันละเท่าไหร่ล่ะ เนาะ ดังนั้นผมต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้ นะครับ ผมไม่ได้ทำผิดผมกำลังกำลังมานำเสนอปัญหาและเรียกร้องให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายเรียกร้องให้หน่วยราชการปฏิบัติตามกฎหมายไอ้ที่มึงสองมาตรฐานมึงทำเหลือมาตรฐานเดียวก็แล้วกัน จบ บ้านเมืองก็เดินได้ แต่ไอ้ที่ร้องขอมาตรฐานเดียวทหารอาจจะบอกว่ากูขอพิเศษอีกนะ อันนั้นค่อยว่ากันเอานะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนมัสการหลวงพ่อนะขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับข้าราชการนะคะ ข้าราชการการเมืองนะคะสสสุนัยจุลพงศธรค่ะ อาจารย์ไม่ได้รับราชการเก้าวันนะเก้าวันเราไม่เอาตอนนี้สิบวันแล้ว นะอ่าดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะวิทยากรเราเดินทางมาครบหมดแล้วแต่ว่าเข้ามาไม่ได้เนื่องจากพี่น้องยืนปิดประตูเราอยู่ <laughs> นะทางข้างหน้าขยับเข้ามาอีกนิดได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวให้พี่น้องเราข้างหลังนะคะเดินมาข้างหน้าแล้วก็แหวกเออ เปิดช่องตรงกลางให้วิทยากรมาด้วยนะคะวิทยากรมาที่เวทีไม่ได้นะคะตอนนี้วิทยากรเดินทางมาถึงแล้วมาที่เวทีไม่ได้เนื่องจากว่า ประชาชนเต็มขั้นนะคะด้านซ้ายมือคุณจอมเพชรประดับ